สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ชั้นบนชั้น7นะคะ ชั้นสูงสุดของตึกเสาวิง เรากำลัง
แล้วมันมีอะไรครับข้างบนนี้
จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ อยู่ฝั่งนู้น หันไปเร็ว
ยังไม่ขึ้นอีกเหรอสว่างขนาดนี้
ก็เขาว่า6:38เสียใจอ่ะ
ตอนนี้เวลากี่โมงครับ
6:20เลยยังไม่มีคนมาสิ
เขาอาจจะยังไม่ตื่น
เราก็อยากนอนต่อเหมือนกัน
นี่อาบน้ำแปรงฟันหรือยังครับเนี่ย
ตัวเองอ่ะ
แปรงแล้ว แล้วข้างบนนี้มีอะไรเด่นอีกไหมครับ
ก็มีฝั่งเนี้ยเป็นเลคคาวากุจิโกะมันจะมีสองฝั่ง ห้องเราอ่ะดีได้ฝั่งนู้น เขามีแบบ เลือกสองฝั่ง แต่กิบบอกไม่สวยอ่ะ สวยออก
บอกว่าไม่สวยตรงไหนไม่ได้พูดเลย
กิบบอกอ่ะ
แค่บอกว่าฝั่งนี้ถ่ายรูปไม่สวยเพราะว่ามันมี
ตะแกรง
ตะแกรงเหล็กตรงหน้าต่าง นี่ไง อ่ะ แล้วฝั่งโน้นนะ
แกอันนี้มันต้องหยอดเหรียญไหมอ่ะ
ภูเขาไฟฟูจิ
มาดูอันนี้กันเถอะ
สวยจังเลย
โอ้ยนี่ไง
มีคนอยู่บนนั้นไหมแกดูดิ
ไม่มีอ่ะ มีแต่หิมะ แล้วก็หิมะ
หิมะใกล้ เฮ้ย
โอ้ยที่จับนี่ยังเย็นเลยอ่ะ
พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วล่ะ เราว่า
ที่จับนี่ยังเย็นเลยอ่ะ หรือว่าในใบของคนอื่นเขาเขียนว่า6 โมงอย่างอื่น
หลอกหลอกนะแต่ละห้อง
เออ
มาเวลาไม่ตรงกัน
เนี่ยดูดีของเราอ่ะ ของเรา6:28นะ
38หรือ28
เออ38
ก็ยังไม่ถึงเวลานี่
งั้นลงไปก่อนไหม
เฮ้ย